เฮียแม่งดู replay เราเว้ย
สามดอกสามดอก
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะอ๋อ 67
ว่ากูแพ้ว่ะ
เสียเวลา
นี่ไงอดีตยศขีดอะ อดีตยศขีดที่ปากดีกับมึงอะ อยู่ห้อง 75ที่แม่งเล่นด่านโกดังเว้ย
เออ กูเล่นเองมา มาออกมา
อะไรวะ
ไหนวะ ไหนวะไอ้นัท
ห้อง9
เวนบอกมันกูเอาอ่ะ แม่งเตะกูอีก
โคตรลาวเลย
เล่นแบบวะห้อง67ไม่เล่นกูเล่นนะเนอะไอ้ศพที่ เล่นนะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเล่นมันเลยกูมีวี
เฮียโคตรลาวเลยเฮีย
ใช่บีเฟนปะวะ
หรอ
มึงว่าใช่ไหมล่ะ ส่งแม่งเลยแกล้ง เปิดแม่งเลย
หาห้องเลยว่ะ
มันโตเหรอวะ
ฮะ
โอ้ยเหลือวะ ไม่ได้โปรแถวนั้นมึง
มึงดูตอนที่มันยิงกูดิไอ้เหี้ยอย่างไกลอ่ะชุดเดียวอ่ะไอ้สัส
มันยิงทะลุควันน่ะ
เออ
ดีแล้ว
เฮ้ยนี่ไงพวกนี้
หน้ามันไส้ไว้เฮียแบงค์นั่น
เหมือนอยู่นี่เว้ย
อะไร
ที่จะฮะที่เราฮ่าฮ่าไอ้แล้วมันหนีอ่ะ
ไหนวะ
ห้องอะไรนะ
ไอ้เนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเดี๋ยว ห้อง
ห้องไหนห้องไหน
เนี่ยห้อง90อ่ะ
เข้าไปด่าแม่งดีโอ๊ต
เวสรัน BKK เว้ย
ไอ้รู้เรื่อง
กากใช่ไหม แทนเมื่อกี้กูเล่นกลเขาชวนกูไป1-1ชวนกูเล่นสไนอีกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนหาย
ไอ้แทนเนี่ยรอยิงห้องคุณพระดีกว่าหรอ95แล้วห้อง61จบแล้วเว้ย61
ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยพวกนี้ก็ใช่
อดีตยศขีดอะใช่เลยที่มันด่าพวกเราอะ หนึ่งดิมวย
ใช้เงินไหม
มึงถาม
เหี้ยเอ้ยหวดกูเลย มา90 90 90